ท่านผู้ชมครับนี่คือสะพานนะฮะ เป็นสะพานลอย ข้ามทางรถไฟที่บริเวณหน้าโรงแรมสีมาธานีครับท่านผู้ชม นะฮะ สภาพยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยครับท่านผู้ชมครับ อีกไม่นานเกินรอนะครับท่านผู้ชมสะพานนี้ก็จะหายแวบไปเลยเพราะว่าจะโดนรื้อถอนเพื่อทำ รถไฟยกระดับขึ้นมาเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ทางรถไฟที่ขยายออกมาเป็นรางคู่เป็นรถไฟรางคู่และจะทำการยกระดับตรงนี้ครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นสะพานนะครับท่านผู้ชมสภาพสะพานที่จะต้องโดนรื้อถอน ที่โรงแรมสีมาธานีครับท่านผู้ชมครับ เส้นนี้เราจะมุ่งตรงสู่นะฮะตัวเมืองนครราชสีมาครับ ข้างหน้านั่นก็คือสถานีรถไฟนครราชสีมาครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ ใต้สะพานนะฮะ สีมาธานีครับท่านผู้ชมเขาเรียกสะพานสีมาธานีนะอยู่บริเวณหน้าโรงแรมสีมาธานีครับที่จะต้องโดนรื้อถอนภายในระยะเวลาอีกไม่ช้าเพราะว่าเป็นการขีดขวางทางรถไฟเพราะทางรถไฟ ทางคู่จะต้องโดนดำเนินการก่อสร้างนะฮะเป็นรถไฟทางคู่ยกระดับครับท่านผู้ชมครับ เส้นทางรถไฟเส้นนี้จะต้องทูนยกระดับขึ้นไปลอยฟ้าอยู่ด้านบนครับท่านผู้ชมครับ การยกระดับของเส้นทางรถไฟจะเริ่มยกระดับตั้งแต่สถานีรถไฟภูเขาลาดครับท่านผู้ชมจะยกระดับเรื่อยขึ้นไปจนถึงรถไฟบ้านเกาะครับสถานีรถไฟบ้านเกาะ ครับตอนนี้เราอยู่ใต้บริเวณนะฮะบริเวณใต้สะพานโรงแรมสีมาครับ ตอนนี้เราอยู่ใต้นะฮะสะพาน เอ่อสีมาธานีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับสภาพ สะพานลอยที่หน้าโรงแรมสีมาธานีนี่ครับจะต้องโดนรื้อถอนออกภายในระยะเวลาไม่ช้านี้เพราะเนื่องจากว่า ทางการรถไฟจะทำการยกระดับนะฮะ รถไฟขึ้นมาครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับสภาพของ สะพานนะฮะ สะพานลอยข้ามที่สีมาธานีจังหวัดนครราชสีมาครับท่านผู้ชมครับ